สวัสดีค่ะออมค่ะ 안녕하세요 ออม입니다สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะเอ่อทุกท่านนะคะหลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วนั้นนะคะว่าอ้อมเป็นนักจิตวิทยาคลินิกและเป็นล่ามไทยด้วยนั้นทำงานควบคู่ไปด้วยกันนะคะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งวันนี้นะคะอ้อมเลยพาทุกคนไปมองดูคำศัพท์ไทยและโครงสร้างในภาษาไทยผ่านมุมมองของนักจิตวิทยาคลินิกกันนะคะและมันเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตจริงด้วยกันนะคะว่าภาษานั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแค่การสื่อสารเท่านั้นแต่เป็นภาษาที่สะท้อนใจของเราด้วยนั้นนะคะเมื่อคลิปก่อนเราได้เรียนรู้คำว่าเลือกไม่ลงไปแล้วนั้น นะคะจำได้หรือเปล่าค่ะซึ่งเป็นการลังเลที่เกิดจากความรู้สึก ว่าเอยจะทุกตัวเลือกนั้นมีความหมายกับเราเลยไม่เลือกไม่ได้ง่ายง่ายนั้นนะคะแต่ถ้าเรามองลึกลงไปกว่านั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าเลือกไม่ได้นั้นนะคะมีหลายแบบ และและนี่คือเป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะวันนี้นะคะคำที่จะโฟกัสไปก็คือการเลือกไม่เป็นกับการเลือกไม่ได้นั้นนะคะซึ่งแตกต่างจากเดิมๆอย่างสิ้นเชิงนะคะเพราะว่าทั้งสองคำนี้นะคะ เอ่อสะท้อนให้เห็นว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้และเหตุผลนั้นส่งผลต่อโดยตรงต่อสภาวะ ทางอารมณ์ของผู้พูดนะคะเอองั้นเราจะไปดูวิเคราะห์ เชิงจิตวิทยาคลินิก โดยตรงกันนะคะ จะไปกันค่ะในมุมมองของนักจิตวิทยาคลินิกนะคะการที่เราตัดสินใจไม่ได้นั้นนะคะอาจจะมีที่มาจากปัจจัยภายในหรือข้อจำกัดในภายนอกและทั้งสองอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันส่งผลต่อสภาวะทางอารมณ์และ ภาษาที่เราเลือกใช้อย่างชัดเจนนะคะถ้าต้นเหตุเกิดจากความไม่มั่นใจในตนเองหรือได้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอ ก็เราอาจจะได้รู้สึกหมดแรงท้อแท้หรือแม้กระทั่งจะนิยามตัวเองว่าเอ้ยตัวเองเป็นคนที่เลือกไม่เป็นนะคะแต่ถ้าเลือกไม่ได้เพราะสถานการณ์บีบคั้นหรือว่ามีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นั้นนะคะอาจจะเรามักจะสะท้อนออกมาเป็นความหงุดหงิด ผิดหวังหรืออยากจะหลีกเลี่ยงเออสถานการณ์นั้นแทนนะคะเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเพียงคำว่าเลือกไม่ได้นั้นนะคะแต่ในมุมมองของนักจิตวิทยา ปัจจัยเบื้องหลังของคำพูดนี้ มีส่งผลต่ออารมณ์ค่ะ นี่คือความพิเศษของภาษาไทยที่สามารถแยกแยะความรู้สึกเหล่านี้ผ่านโครงสร้างทางภาษานะคะ ในมุมมองของนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ การที่เราตัดสินใจไม่ได้นั้นนะคะ อาจจะมีที่มาจากปัจจัยภายในหรือข้อจำกัดในภายนอกและทั้งสองอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันส่งผลต่อสภาวะทางอารมณ์และภาษาที่เราเลือกใช้อย่างชัดเจนนะคะ ถ้าต้นเหตุเกิดจากความไม่มั่นใจในตนเองหรือได้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอ ก็เราอาจจะได้รู้สึกหมดแรงท้อแท้หรือแม้กระทั่งจะนิยามตัวเองว่า เอ้ยตัวเองเป็นคนที่เลือกไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้เพราะสถานการณ์บีบคั้นหรือว่ามีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นั้นนะคะ อาจจะเรามักจะสะท้อนออกมาเป็นความหงุดหงิด ผิดหวังหรืออยากจะหลีกเลี่ยงเออสถานการณ์นั้นแทนนะคะ เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเพียงคำว่าเลือกไม่ได้นั้นนะคะ แต่ในมุมมองของนักจิตวิทยา ปัจจัยเบื้องหลังของคำพูดนี้ มีส่งผลต่ออารมณ์ค่ะ นี่คือความพิเศษของภาษาไทยที่สามารถแยกแยะความรู้สึกเหล่านี้ผ่านโครงสร้างทางภาษานะคะ